เหนื่อยกว่าที่คิดเลยพี่ เหนื่อยกว่าที่คิดแล้ว
เหมือนที่คิดหรือไม่เหมือนที่คิด
เหนื่อย
ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้น
กล่าวว่า เราเร่งยกสามแล้วกล่าวว่าเขาต้องหมดเขาต้องยอม เราเร่งไปแล้วเขาไม่ยอม กลายเป็นเราต้องมาเหนื่อยยกสี่
แต่ยกสี่มีตุ๊บปั๊บตุ๊บเป๋นะเหมือนโดนหมัดเหมือนกันนะ
ร้องมันเหนื่อยครับเพราะเราเร่งยกสามเยอะเยอะไป
แต่ยกสามมีเห็นเบิ้ลหลายแข้งเลยนี่เบิ้ลไปกี่แข้งอะจังหวะนั้น
เรา หลายแข้งครับแต่เร่งยกสามครับกล่าวว่าเอาอยู่ เขาไม่ยุบครับ
โอ้เสียดายเลยเอ้ย
เขามาเร่งยกสี่หมด
ยกสุดแล้วยกสุดท้ายล่ะเราออกมายังไงพี่เลี้ยงกำชับยังไงบ้าง
ก็ ได้สองดอกสุดท้ายไม่งั้นเหนื่อยจะเหนื่อย
เหนื่อยน่าดูเลยนะ
เหนื่อยดูมือ
แล้วก็จุดไหนบ้างครับที่ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไข
ก็ เดิมลูกแรงครับ พยายามซ้อมแบบ ไม่มีแรงแล้ว
อาชีพเท่าไหร่
ไปปลายครับเองยังไม่ทราบเลย ยังไม่ทราบ
ยังไม่ทราบเลยเป็นไงบ้างฟอร์มหลังของเรา
ก็ชนะสองไฟต์ติดครับ
สองไฟต์ติดแล้วเราเจ้าพ่อมวยรอบเลยเนี่ย
ครับก็อยากจะต่อยไปรอบอีกครับ
อยากเหมือนกัน
ได้ครับ
ไอ้ห้าดาวเงินล้านเราได้เข้าปะ ที่ไอ้ปืนใหญ่ชกอ่ะ
ผมเป็นแชมป์ก่อน
อ๋อเป็นแชมป์ก่อนหน้านี้
ไก่ย่างห้าดาวรอบนี้ครับ
ปีก่อนหน้านู้น
ใช่ครับ
แล้วก็มาของเขา
ครับ
ถ้ามีโอกาสเป็นไงบ้าง
ก็
อยากอีกสักรอบนึงนะ
อยากเป็นแชมป์ครับ
อยากเป็นแชมป์มวยรอบอีกแล้วแชมป์ราชดำเนินเราเล็งไหม
ก็แชมป์ไทยได้
แชมป์ไทยก็ได้แต่ว่าเจอกับดอกไม้ป่านะ
ก็ต้องวัดครับ
หนักเหมือนกันนะ
แต่ต้องยอมรับเขาหนัก แต่ก็ถ้ามีโอกาสครับ เป็นรองอยู่ครับ
ก็อยากเจอดอกไม้ป่าเหมือนกันนะเพราะว่าแชมป์เรายังไม่เคยได้แบบ
ต่อยมวยมาเยอะแล้ว
ได้แต่แชมป์มวยรอบบ้างเรา
ครับ
ได้แต่แชมป์มวยรอบปะ
ใช่ครับ แชมป์รอบสองเส้น
อ่ะออนเสียโบ๊ทหน่อยครับออนเสียโบ๊ทหน่อย
เดี๋ยวว่า ก็ผมกลับมาแล้วครับ ก็อยากจะ ต่อยกับมวย ได้แชมป์บ้างครับ อยากจะขึ้นไปอีกครับค่าตัวได้อัพ
อ่ะ